กันต์ กันตถาวรลาออกพิธีกรทุกรายการ รับผิดชอบดราม่า The iCon Group กลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์สำหรับกรณีดราม่าบริษัทขายตรง The iCon Group ที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม ล่าสุดกันต์ กันตถาวร พิธีกรชื่อดัง ที่มีตำแหน่งเป็นถึง CMO ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวแล้ว โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า ตนไม่ได้นิ่งนอนใจกับกระแสข่าว และเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ จึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ จนกว่าเรื่องราวทั้งหมดจะคลี่คลาย ทั้งนี้กันยังยืนยันว่าพร้อมให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานเพื่อความถูกต้องในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งการประกาศยุติบทบาทพิธีกรในครั้งนี้ นับเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และเป็นการปกป้องชื่อเสียงขององค์กรที่ตนเองสังกัดอยู่ด้วย อย่างไรก็ตาม แม้กันจะประกาศยุติบทบาทพิธีกร แต่ชาวเน็ตบางส่วนก็ยังคงตั้งคำถาม ถึงบทบาทหน้าที่ในฐานะ CMO ของ The iCon Group รวมถึงความรับผิดชอบต่อผู้เสียหาย ซึ่งคงต้องติดตามกันต่อไป ว่ากันจะมีการเคลื่อนไหว หรือออกมาชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร สำหรับกันต์ กันตถาวรที่บอกเลยว่ากว่าจะก้าวผ่านมาสู่เป็นพิธีกรอันดับต้นๆของวงการบันเทิงนั้น ต่างก็เคยมีผลงานฝากไว้ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว โดยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากันต์ กันตถาวรนั้นมีชื่อเล่นว่าฟุก เกิดเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พศ 2528 เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน และเติบโตในกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี สายศิลป์คำนวณ และยังเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนอีกด้วย จากนั้นกันต์ กันตถาวรก็ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาการบัญชี คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และต้องบอกเลยว่ากันต์ กันตถาวรยังเคยได้เป็นหนุ่มป๊อปดาวองในปี 2003 ซึ่งมาจากสถาบันกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่ง คู่กับนางเอกสาวรถเมล์คนึงนิดอีกด้วย เส้นทางในวงการบันเทิง กันต์ กันตถาวรได้เข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ เดินแบบ ถ่ายภาพนิ่ง และยังมีผลงานโฆษณา และแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง รวมทั้งยังเป็นดีเจของคลื่น EFM จากนั้นก็ได้ทำสัญญากับต้นสังกัดโพลิพัทแสดงละครเรื่องแรกของค่าย คือบ่วงร้ายพ่ายรัก รับบทเป็นเชน ซึ่งเป็นตัวร้าย บทบาทนี้ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ดในปี 2009 สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม ประเภทละครโทรทัศน์ ปัจจุบันกันต์ กันตถาวรยังคงทำหน้าที่เป็นพิธีกรหลากหลายรายการ ในสังกัดของ Workpoint และเคยได้รับรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม จากรายการ I Can See You Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ ในเวทีนาคราชครั้งที่ 8 ในปีพ.ศ. 2560 จากนั้นในปีเดียวกันกันต์ กันตถาวรก็คว้ารางวัลมายาอวอร์ดในปี 2017 พิธีกรขวัญใจมหาชน จากรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้อง และรางวัลพิธีกรแห่งปี Nine Entertain Award ในปี 2561 เส้นทางความรักกันต์ กันตถาวร สมรสกับแฟนสาวพลอยอัยดา เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ.
2561 มีลูกด้วยกัน2คน คือน้องพร้อม เกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน พศ 2564 และน้องพราว เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พศ 2565